ค่ะวันนี้หมวยก็จะมาสาธิตการจอดรถโดยใช้เกียร์ว่างเพื่อให้เข็นได้นะคะ เมื่อจอดรถเข้าเกียร์ P นะคะ ให้เราดับเครื่องก่อน ค่ะเราก็จะหยิบกุญแจนะคะที่เป็นรีโมทแบบนี้นะคะโดยดันสลักนี้แล้วดึงลูกกุญแจออกมาค่ะ เมื่อดึงลูกกุญแจออกมาแล้วนะคะ ให้เหยียบเบรกแล้วให้กดลงสลักตรงนี้กดค้างไว้ แล้วใช้มือเข้ากดตรงนี้แล้วกดเข้ามาที่เกียร์ N แล้วก็นำกุญแจกลับมา เดี๋ยวเราจะไปลองล็อกรถกันนะคะ เมื่อลงจากรถนะคะ เรากุญแจเราออกมาแล้วเราเข้าตัวเกียร์ว่างอยู่นะคะรถจะมีการเกิดเสียงร้องแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพียงแค่เรากดล็อก1ครั้งค่ะ ตอนนี้รถก็คือล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเรามาลองเข็นรถดูนะคะ ว่าเมื่อจอดขวางแล้วรถเข็นได้หรือเปล่า เข็นได้